สำหรับ EP ที่ 9 นี้เป็น EP ที่จะแนะนำหลักการคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel เป็นการแนะนำเบื้องต้นก่อนที่จะเริ่มทำการคำนวณ โดยจะมีการแนะนำในการใช้ Operation ต่างๆ ค่ะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเริ่มคำนวณในตัวโปรแกรม Microsoft Excel นั้น เราจะต้องมารู้จักหลักการคำนวณใน Excel กันก่อน เริ่มต้นเลยก็คือ ก่อนที่จะทำการคำนวณใน Excel นั้น ให้เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แทนที่จะใช้สัญลักษณ์ตัวอื่นๆ อย่างเช่น เครื่องหมายบวก 2. ควรใช้ตำแหน่งเซลล์อ้างอิงแทนตัวเลข ซึ่งถือว่าเป็นค่าคงที่ การอ้างอิงเซลล์นั้นจะมีประโยชน์ก็เพื่อ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งเซลล์ที่เราอ้างอิงไว้มีการเปลี่ยนแปลง คำตอบที่เราทำการตั้งสูตรเอาไว้ก็จะทำการเปลี่ยนแปลงให้กับเราด้วย ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Operator ที่จะสามารถนำไปใช้ได้ในส่วนของตัวโปรแกรม Microsoft Excel อันดับแรกก็คือเครื่องหมายบวก ตัวอย่างการทำงานของเรา เราใช้วิธีการอ้างอิงเซลล์ เช่น B4 บวก C7 2. เครื่องหมายลบ ตัวอย่าง หรือเราสามารถพิมพ์ตัวเลขที่ติดลบเข้าไปได้ตามปกติ 3. เครื่องหมายคูณ 4. เครื่องหมายหาร เราจะใช้ตัว slash 5. สัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์ สัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์นั้น เราสามารถใส่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ หรือสามารถนำตัวเลขที่ต้องการหารด้วย 100 แล้วนำตัวเลขนั้นไปใช้ แล้วใช้วิธีการอ้างอิงเซลล์อีกครั้ง และสุดท้ายคือเครื่องหมายยกกำลัง a ยกกำลัง 3 อย่างเช่น ถ้าสมมติ a มีค่า 2 นั่นก็หมายความว่า 2 ยกกำลัง 3 นั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาดูลำดับการคำนวณของตัว Excel กัน เริ่มต้นเลย Excel จะดูวิธีการคำนวณที่อยู่ในวงเล็บก่อนเสมอ ลำดับที่ 2 จะดูที่ในส่วนของตัวสูตรของเรานั้น มีเครื่องหมายยกกำลังหรือไม่ และลำดับที่ 3 เครื่องหมายคูณหาร หรือ mod หารที่เอาเฉพาะเศษ ไม่เอาส่วนที่หารลงตัว และ 4 บวกหรือลบ สัญลักษณ์ที่มีลำดับเท่ากันนั้น เราจะดูจากด้านซ้ายไปด้านขวาในการคำนวณ ต่อมาก็จะเป็น Operator ทางด้านการเปรียบเทียบ Operator ทางด้านการเปรียบเทียบ อันแรกก็คือเครื่องหมายเท่ากับ 2. เครื่องหมายสัญลักษณ์มากกว่า 3. เครื่องหมายสัญลักษณ์น้อยกว่า 4. เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ 5. เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6. เครื่องหมายไม่เท่ากับ Operator ตัวสุดท้ายของเราก็คือ Operator ที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมข้อความ สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ในการเชื่อมข้อความนั้น เราจะเรียกว่าตัว ampersand หรือตัว and ซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างข้อความตั้งแต่2ข้อความขึ้นไป มารวมกันเป็นข้อความเดียวกัน อย่างเช่น อาจจะเป็นการเชื่อมข้อความที่เป็นตัวหนังสือ หรืออาจจะเป็นการเชื่อมระหว่างเซลล์มากกว่า1เซลล์ขึ้นไป ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ